สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยคือเก่าเช่นเคยค่ะพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรแตกจากฝั่งลาวค่ะงวดที่แล้วเอาเพิ่นเขาในชุดแก้มือมีสามสูตรแตกสูตรแตกฝั่งลาวสูตรแตกสายใต้สูตรแตกสายเขมรนะคะแต่รอบนี้อาจารย์ท่านแตกปังๆนะคะสูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะเออมารอบนี้ให้บินเดี่ยวนะคะใครแตกแยกออกมาบินเดี่ยวเลย <laughs> นะคะใครไม่แตกจับคู่เข้าไปเป็นชุดแก้มือทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องเออแต่ย่ำได้กระซังถ้าชุดแก้มือมีแต่แตกกระปังค่ะพี่น้องอือหือมาเต็มๆเลยนะคะสี่ห้านะคะพี่น้องเออนี่นะคะพี่น้องค่ะเออมาในคู่เด่นเลยนะคะเอองวดนี้ไม่มีตัวกันนะพี่น้องมีแต่จับคู่เด่นให้เนาะอ่ารอบนี้นะคะรอบวันที่สี่เนี่ยนะคะพี่น้องบัดที่นี่รอบของวันที่อัน เจ็ดนี่ซ้อเขียวก็จับให้แต่คู่เด่นทั้งสี่คือกันเอาเจ็ดคู่เน้นๆเลยนะคะพี่น้องนี่เห็นปะนี่อันนี้วงกลมมาเป็นนางดอกวงกลมมันตรงกับเลขเด่นของอาจารย์เซียนยโสซื้อสุดเร่งด่วนนะคะมันก็มาแตกสี่ห้านะคะเขาของเฮาเซยนะคะพี่น้อง <laughs> แต่เขาโกยเอาของอย่างเดียวมันบ่พี่น้องเออเลขมีเขามีรุดค่ะพี่น้องไม่ต้องไปเสียใจดอกนะคะพี่น้องก็เข้าใจอยู่นะคะอ่ามีคอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้ยเลขว่าเขาไผสิบ่เสียใจเนาะสอสันไผสิบ่อยากถือเลขว่าซั่นเวลาบ่ถือมาไปหาเงินใส่ใส่หนีพะนะเพิ่นว่าพี่น้องค่ะโอ้ยเจ้าก็อย่าสิไปเรียนหลวงเรียนหลายเจ้าสิไปคาดหวังอีหยังเอากระดกกระเดือแท้ เลขก็ได้ เพิ่นก็อยากให้มันถูกอยู่หั่นล่ะก็บ่แม่นว่าบ่อยากให้ถูกผู้ใดสิบ่อยากให้ถูกเดี๋ยวนี้เวลาถูกสิบงวดยี่สิบงวดก็บ่เห็น จมเนี่ยแบบผิดเที่ยเดียวนึงว่าเขาจับคู่จมปุดจมปิด <laughs> นะคะบางคนก็ว่าเพิ่งจะเข้ามาตามเนาะพี่น้องเออดวงบ่มีสิ้นบ่มีบ่ได้น้ำเพิ่นว่าซั่นนะคะเออกะเสียใจนำเนาะเออเพิ่นได้มาแตกเองเองอยู่เจ้าของซื้อเที่ยเดียวนึงบ่เข้าใจว่าซั่นเวลาตามผัดบ่ได้เวลาบ่ตามผัดคือเข้าดีแท้ละเหือว่าซั่นโอ้ยเป็นน้ำสิ้นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเป็นน้ำเจ้านั่นบ่บ่พาหมู่ถึก <laughs> นะคะพี่น้องอ้าวเว้าหยอกกันว่าหัวม่วนเนาะพี่น้องอืม มื้อนี้เจอกันเมื่อวันที่ ห้าเมษายนหกแปดค่ะพี่น้องใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วนะคะเอ่ออากาศร้อนเนาะ ร้อนไปนาค่ะพี่น้องอากาศก็ได้โอ้ยนั่งอยู่กับเฮียย่อยเฮียย่างหน้าผากแก่นๆก็ไหลค่ะเนี่ยน้ำ <laughs> นะคะพี่น้องเฮาอย่าไปซีเรียสกับอีหยังนะคะพี่น้องอย่าไปจริงจังกับมันหลายตัวเลขนะ นะคะอาจารย์ให้มาเพิ่นก็หวังให้ถือกันละ ก็มันบ่ถือก็สิเฮ็ดจังไดสิมาจมให้เสี้ยนกับแอดบ่ได้เด้นะคะพี่น้องเออ คุณชอบคุณก็จัดคุณไม่ชอบคุณก็ผ่านการที่ลงทุนอีหยังก็สร้างให้พิจารณาเงินในกระเป๋าเจ้าของอย่าเอาจนเกินโตอย่าหวังรวยจนเกินเหตุมันบ่ได้นะคะพี่น้อง เอออยากได้หลายมันหลายเข้าใจบ่เล่นพอดีพองามนะคะพี่น้อง เอออันนี้ซ้อเขียวกับ น่าจะรู้ทุกคนอยู่นะบ่น่าจะให้ได้บอกนะนะคะ <laughs> โอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะเออแต่ที่แน่ๆก็กดติดตามไว้นั่นละมันก็มีเที่ยเขาเที่ยหลุดรอบหน้าอาจจะเข้าเป๊ะๆก็ได้เด้อล่ะอาจารย์ว่าจะส่งมาให้ ตัวเดียวโคโลอยู่ตัวเดียวก็ให้แล้วในงวดนี้ก็ได้ยังสิจมอีกอยู่เว้ยโอ้ยจักสิว่าจังใดล่ะเนาะหมอลำเลียงแม่นบ่พี่น้องขอร้องอย่าจมกันมักกะจัดบ่มักกะผ่านเท่านั้นนะคะพี่น้องเพิ่นให้มากก็ให้ด้วยความหวังดีก็บอกขอตัวเดียวก็ให้ตัวเดียวอ่า ผิดถูกเราไม่ว่ากันตัวเดียวก็ลองเสี่ยงดูก็ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าอาจารย์มันเคยให้ตัวเดียวมันแตกเนาะเออแล้วก็ ก็บอกแล้วนะคะถ้าได้ก็อย่าดีใจจนเกินเหตุถ้าไม่ได้ก็อย่าเสียใจจนมาบ่นให้คนที่เขาบอกหวยนะคะพี่น้องเออเพิ่นให้ไปเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางเนาะ จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเออเพิ่นก็มั่นใจฟันธงโตหนึ่งตัวเดียวขนาดนั้นนะคะพี่น้อง แต่ว่าสูตรแตกจากฝั่งลาวนี่บ่มีดอกเม็ดเดียวจ้างก็บ่ให้เม็ดเดียวนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอะไรมันจะไอ้นี่กระโดดจนเกินไปนะคะพี่น้องเออมันเฮ็ดให้เฮาเจ็บเฮาแค้นนะคะพี่น้องเออแต่เมื่อนี้เด้อพี่น้องมันมีอ่าสูตรจับคู่เด่นมาให้ด้วยนะคะจับคู่เด่นในสูตรนะคะพี่น้องมาให้ชมนะคะแคปหน้าจอดูไว้ก่อนเดี๋ยวซ้อเขียวจะลงให้นะคะมันออกดีมันเดินดีอะไรก็เลยจับคู่ลงให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละพี่น้องเทื่อมันแตกมันปังเทื่อมันเฮงนะคะเอาสูตรไม่ลงให้นะคะสูตรจับคู่เด่นนะคะลงให้เลยนะคะเอาแต่คู่เด่นล้วนๆเลยนะพี่น้องที่มันเป็นคู่กันนะคะเออลังเทีย ซ้อเขียวเอาไปเขียนอันเฮ็ดเป็นตัวกันให้ม่วนนะตัวกันตัวกันสูตรนั่นตัวกันสูตรนี่ตัวกันโจทย์บ่ถือมองมันก็ยังมีมองลอดเชียงยุ่นนะนะคะพี่น้องซ้อเขียวก็เลยจับมัน ตัวคู่เด่นนี่ลงกันนะมันคือออกดีแท้ป่ะนะคะพี่น้องกดติดตามไว้เข้าไปพิจารณาค่ะพี่น้องตัวเลขให้ไว้ เพื่อความหวังดีเด้อค่ะพี่น้องเอ่อมักกะจัดเบิ่งเอาพิจารณานะคะเพราะทุกคนให้มาด้วยความหวังดีเนาะหลังจากจบคลิปนี้นะคะเราจะไปตามของคุณลุงส่งกันหลังจากแตกห้าสี่นะคะพี่น้องเออมันมาตรงไหนไอ้ห้าสี่นี่มีคนเห็นไหมนะคะซองสอดบ่บู้นี่ผู้ใดก็ได้แม่นบ่พี่น้องอ่ะถ้าอยากให้อาจารย์เน็กๆเน้นๆก็ฝากข้อความมาแล้วกันนะคะเอาแบบเด่นๆนะพี่น้องแต่รอบนี้รู้สึกว่าอาจารย์จะฟันมาก วงกลมเด่นเป็นเด่นนะคะพี่น้องเด่นมาแค่สองคู่นะคะอาจารย์จับให้สี่ตัวความร่องตัวเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็ตัวกันนะคะแยกเลยนะคะรอบนี้เด่นรองกันนะคะสามตัวแตกสี่ตัวแตกมาไม่เหมือนใครนะคะของคุณลุงส่งกดติดตามไว้นะพี่น้องรอบนี้มีเฮนะปังแน่นอนนะคะจังได้กับปังแท้นะคะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ชีวิตคนเฮามันบ่แน่นอนดอกพี่น้อง มันบ่ได้มือนี้งวดหน้ามันก็ได้ความรวยมันบ่ทอกันนี่คน มื้อนี้เพิ่นรวยมื้อหน้าเฮาก็รวยซ้ำให้เพิ่นยืมไปใส่ซะก่อนมื้อหน้าเฮาก็เอาคืนซั่นตัวบางที่เฮาถือเพิ่นก็บ่ถือก็มีเพราะฉะนั้นนะคะให้กำลังใจตัวเองนะคะไม่โทษแอดมินบ่ได้เด้โทษเซียนก็บ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นหน้าที่นะคะเป็น เป็นฝ่ายให้อย่างเดียวนะคะเออบ่เคยขอมาใส่ได้ได้หลายๆก็บ่เคยขอมาใส่ได้นี่กันบ่ให้นะคะพี่น้องเออบ่เคยไปถามเอาความนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นนะคะก็ช่วยเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะเพราะเราก็ให้ไปเพราะ ความรักและหวังดีปรารถนาดีมันเป็นแนวทางค่ะพี่น้องนะคะจังไดก็กราบขอบบุญขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาให้ขวัญและกำลังแรงใจได้มีแนวเว้าแนววายกันเนาะ <laughs> นะคะพี่น้องเออเฮ็ดจังไดได้เนาะพี่น้องแนวโคตรมันก็มักทางนี้เฮ็ดทางไหนเนาะเออเพราะฉะนั้นนะคะเฮาก็ฟังหูไว้หูตัวเลขแนวทางมันบ่มีหักค่ะมันไปได้เบิดสุหม่องสุบอนนะคะเอาเว้าแล้วก็มาไปตามตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรแตกจากฝั่งลาวกันนะคะรอบนี้แตกปังแน่นอนไปชมตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า มาแล้วจ้าสูตรแตกจากฝั่งลาวเรามาสรุปกันนะคะ วิ่งไม่มามาแต่ตัววินนะวินสี่วินห้านะคะกอดคอรัดกันมาสี่ห้าเข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับเลยนะคะคันสูตรแตกจากฝั่งลาวมันเขามันมักจะเข้าตรงๆสิล่ะพี่น้อง ย่ำได้กับย่ำนั่นนะคะพี่น้องเออเอาเขาลองมาเบิ่งในงวดนี้รูปบานนี้มันเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางวันที่เจ็ดเมษายนหกแปดสูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะวิ่งสองบนล่างวินสอง สาม สี่ ห้าจับคู่แตกสอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้าและสี่ ห้าค่ะพี่น้องอย่าลืมว่าสี่ ห้านะมันแตกไปแล้วทำไมมันมีมา มันโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันหมดเลยนะคะไม่รู้มันจะมาตัวหน้าหรือตัวท้ายหรือตัวกลางเราก็ไม่รู้นะคะพี่น้องมันมาบนแล้วมันอาจจะมาล่างมันไม่มาล่างตัวกลางมันก็มาล่างตัวหน้านะคะในชุดหกตัวหน้าสองตัวล่างอะเนาะค่ะลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางสูตรแตกจากฝั่งลาวเจ็ดเมษายนหกแปดวิ่งสองบนล่างตัววิ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้าจับคู่แตกสอง สอง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ สาม ห้าและสี่ ห้าค่ะพี่น้องถ้าใครว่ามันออกไปแล้วไม่อยากจับก็ตัดไปเลยได้เลยนะคะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสิหาว่าซอเขียวบังคับเล่นนะคะพี่น้องซอเขียวไม่ได้บังคับแต่แนะนำให้เป็นแนวทางสูตรมันมาจั่งสี่มันก็ต้องไปจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ อ่ะจังไดก็ให้โชคดีไม่ใช่ร่ำรวยเงินทองกันไปปังๆกันกับทุกแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะพี่น้องอ่าสูตรนี้ขอให้ปังสูตรนี้ขอให้รวยถูกใจท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะอ่าฉายาสิบสามงวดติดไม่มีหลุดนะคะฝากไว้ในตัวเด็กแนวทางหวยลาวสูตรแตกจากฝั่งลาวขอให้ปังงวดนี้นะคะพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ